ว้าว วันนี้พี่ปักจะมาสรุปดราม่าล่าสุดของคุณกิตงายนักแข่งระดับประเทศไทย กับอีก skin ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว จะคุ้มหรือไม่คุ้มในการรับ skin นี้เนี่ยก็อย่าลืมไปดูคลิปให้จบนะฮะ ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักด้วยนะครับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะฮะว่า skin ใหม่เนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะโดน GM หลอกหรือไม่เนี่ยก็มาดูดราม่าแรกกันเลยนะฮะเป็นดราม่าที่พี่ต้องขอบอกว่าดังมากใน TikTok ในขณะยุคปัจจุบันตอนนี้เลย วันนี้วันที่ 11 วันที่ 10 วันที่ 8 วันที่ 9 เนี่ยดังมากๆนะฮะซึ่งดราม่านี้เนี่ยพี่ปักต้องขอบอกก่อนว่าพี่ปักไม่ใช่คนสร้างดราม่านะครับพี่ปักแค่มานำเสนอข่าวแล้วก็พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจให้มันจบดราม่ากันสักทีพี่ไม่อยากให้ ROV มีดราม่าไม่นั้นเดี๋ยวไม่มีคนดู ROV ฮะ <laughs> ก็มาฟังเสียงของคุณกินงายกันเลยนะฮะ
อะไรเถียงอะไรกันในเมนต์
หน้ารัวๆเลย โหยัง MVP อ่ะ
อ๋อ
โหยิงไป3-4
คือ ต่อให้ผลมันแพ้ชนะอะไรมันไม่
รับ damage ไป 24 เฉย
เอ๊ะผมจะบอกอะไรให้ไว้ทุกคน คือผลจะแพ้ชนะยังไงมันไม่สำคัญเว้ยอันนี้ที่ผมพูดถึงอ่ะมันคือกิริยาเข้าใจไหมของการเป็นนักแข่งอ่ะเออ คือ ผมจะบอกเคสแบบหลักๆให้นะแบบมันที่มันมีโอกาสจะเจอในอนาคตอะสมมุติว่ามึงไปทำนิสัยแบบนี้กับพี่มาร์กอะแล้วแบบพี่มาร์กแบบรู้สึกไม่ชอบว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งกวนตีนกด warp เจอกันใน rank สมมุตินะ แล้ววันหนึ่งไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเล่นเก่งมากอนาคตเฉิดฉายสุดๆรู้สึกแบบโอ้โหนี่แม่งต้องดึงเข้าทีมว่ะ พี่มาร์ค ขึ้นชื่อว่าเป็นคนอยู่ในทีมเบคอนแล้วเบคอนอยากได้ตัวมา แล้วพอเข้ามาอยู่ในทีมเบคอนปุ๊บพี่มาร์คบอกว่า กูไม่ชอบคนนี้เมื่อก่อนมันมีนิสัยแบบนี้กด warp คือ
โอ้โหรุนแรงนะน่ะ
มึงโดนตัดอนาคตได้เลยนะ เออ คือคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆก็แล้วแต่ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบแพ้ชนะ 3-0 หรือว่าแบบจะส่ง stream จะดัก stream อะไรเงี้ยมันผมไม่ได้ซีเรียสเลยเว้ยแต่ผมไม่ชอบเรื่องมารยาทเข้าใจปะ
โอ้โห เขาด่ากูปะเนี่ย
ซึ่งมันมีผลต่อเรื่องในอนาคตอะ คือถ้าอยากมีอนาคตที่ดีมึงก็ควรจะรักษาภาพพจน์ที่ดีตั้งแต่ตอนนี้ เข้าใจใช่ไหม
เออก็จริงวะนะ
เออ
อะไรก็ได้เดี๋ยวดันตัวต้องบอกเดี๋ยวอันสุดท้ายเนี่ยพี่หยุดฟังก่อนหมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง พี่ต้องขอสรุปให้ฟังในช็อตแรกก่อนนะฮะ คุณกิตงายเนี่ยเหมือนพยายามอธิบาย เพราะว่าน่าจะมีน้องหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์ในเพจของคุณกิตงายขณะที่เขา stream อยู่ว่าถ้ามีนักแข่งไป warp ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่คุณกิตงายเนี่ยเขาพยายามบอกว่า สำหรับนักแข่งนะทุกคนฟังพี่ปักดีๆสำหรับนักแข่งนะนักแข่งอย่างเดียวคนปกติอะเราจะ warp อะไรยังไงใส่ศัตรูเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหมเพราะว่าเกมมันสร้างมาเพื่อความสนุกแล้วถ้า warp เนี่ยเราบางครั้งเราไม่ได้เต็มใจหรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะ warp ให้ฝั่งตรงข้ามหัวร้อนหรอกยกเว้นคลิปของไอย่าฮะ <laughs> ไอ้นี่เนี่ยต้องการที่จะปั่นคนแล้วทำเพื่อความสนุกความเกลียนสนุกเท่านั้น แล้วถ้าใครหัวร้อนเนี่ยฝั่งเราเองก็ยอมรับที่จะขอโทษแต่มันทำเพื่อมาความสนุกเท่านั้นนะฮะสำหรับของ Yataliban เนี่ยแต่สำหรับในมุมมองของคุณกินง่ายในมุมมองของนักแข่งระดับโลกระดับประเทศ ถ้านักแข่งมาเจอกันในงานแข่งขัน AWC AIC 2021 2022 อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยถ้าเราชนะแล้วเรายังไป warp มันก็จะถือว่า เขาอาจจะมองว่าประเทศของเราที่ไปเจออีกหนึ่งประเทศเฮ้ยทำไมมารยาทไม่ดีเลยนะ ไป warp ใส่ศัตรูแบบนี้ คุณกิตงายเขามองในมุมมองนี้ฮะ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ปักมีสรุปหรือว่ามีภาพตัวอย่างให้ทุกคนเห็นด้วยนะฮะสำหรับงานแข่งที่มีการ warp ให้ดูกันนะฮะดูคลิปเลย
ยิงไม่ใช่แล้วเดี๋ยวป้อมยิง
ใช่ใช่เดี๋ยวป้อมมันทวงฮะ
นี่หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมป้อม
นี่มีตัวออกไปนะแล้วก็ฆ่าตายไปเหมือนจะหมดทีมนะแล้วก็ฝั่งตรง
อะไรครับบูลลี่เลยฮะ
ใช่บุรี
ข้ามเนี่ยเริ่มที่มาลอดเนี่ยได้ทำการ
คิดบอกว่า
warp ใส่ศัตรูนะนี่
เฮ้ย
warp
เป็นไรครับหิวมะพร้าว
ซึ่งเป็น
โอ้โห
อะไรฮะ
ทีมของ ASD นี้พี่ไม่แน่ใจนะฮะว่าตัวย่อของอะไรแน่นอน
นี่คือจะเล่นเป็น เกมตามสเต็ปให้เราฟังก่อน
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมีชื่อว่าจริงครับมารยาทสำคัญสุดซึ่งพี่ต้องขอบอกว่าพี่ขอไม่โต้เถียงเรื่องนี้นะฮะที่จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ในมุมมองของแต่ละคนนะฮะถ้าในระดับการแข่งขันของระดับโลกระดับประเทศหรือว่าแข่งขันให้คนมาปะทะกันแล้วมีคนดูเยอะเนี่ยในส่วนนี้มันอาจจะขึ้นกับมารยาทด้วยก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นการทำคลิปสนุกสนุกหรือว่าเล่นกันแบบแนวสนุกสนุกฝั่งนู้น warp ทักมาฝั่งนี้ warp ทักไปไอ้นี่พี่มองว่าเป็นคอนเทนต์แนวสนุกนะครับ ว้าวแต่แล้วนะฮะก็จะมีการแข่งอีกหนึ่งรูปแบบนี้คือคลิปที่พี่ปักไปหาเสริมมาได้นะฮะซึ่งน้องไอริเนี่ยโดนรุมน่าจะเป็น4-1นะฮะทุกคนแล้วไอริเนี่ยพร้อมที่จะแบบเข้าไปบวกอ่ะนี่ดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้นี่คือเลือดป้อมเนี่ยใกล้จะแตกนะพี่ว่าน่าจะเหลือประมาณ500-600อ่ะเอาแล้วฝั่งตรงข้ามกดเยอะเย้ยด้วยทุกคนกดว่าขอบคุณเมื่อตะกี้อ่ะสำหรับตัว เอ็ดฮะ คือทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ไหมต่อให้ฝั่งตรงข้ามเหลือ1คนหรือว่าเหลือแค่1ตัวละครอะไรแบบนี้เนี่ยต่อให้เราไป warp ใส่แต่ถ้าเขายังมีความสามารถมึงก็แพ้ <laughs> โดยฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสกับดราม่าอะไรเยอะแยะนะฮะพี่ปักแค่เอามาอธิบายเพิ่มเติมนะฮะว่าอย่าไปซีเรียสคุณกินไงเขาก็พูดถูกในส่วนที่เป็นนักแข่งส่วนพี่ปักก็พูดในส่วนของผู้เล่นที่เล่นแบบว่าไม่ได้อะไรเยอะกับเกมนะฮะแต่ว่าถ้าเราทำผิดแล้วก็ขอโทษไปด้วยฝั่งตรงข้ามคงจะเข้าใจกันนะ แล้วก็กิจกรรมที่พี่กำลังจะอธิบายต่อคือกิจกรรมในการสุ่มเพื่อรับ skin limited สีส้มซึ่ง limited นี้เนี่ยสามารถรับได้น่าจะเฉพาะในกิจกรรมเท่านั้นนะฮะสำหรับของ e s s e n c a Traveling Bus นั่นเองแต่ไม่เพียงแค่นั้นนะทุกคนต้องขอบอกว่า skin ในการสุ่มเพื่อรับตัว e s s e n c a เนี่ยสิ่งที่คุ้มที่สุดไม่ใช่ skin ใหม่ของ e s s e n c a แต่เป็น skin ของเรียวมะ skin นี้นั่นเองนะฮะเพราะว่าเรียวมะ skin นี้เนี่ยอยู่ในระดับของ limited สีเขียวและมีกรอบ limited ด้วยซึ่งเป็น limited ซ้อน limited ที่โค ตรจะ limited อะ limited แบบ limited limited อะ <laughs> เป็น limited สุดๆ จริงๆนะ skin นี้เนี่ยถือว่าคุ้มนะถ้าสุ่มได้ในราคาถูกเนี่ยก่อนที่จะไปรับชมกิจกรรมนะพี่มีคลิปมาให้เราดูเป็นตัวอย่างนะฮะเพราะว่า GM เนี่ยได้หลอกเราหลายเซิร์ฟเซิร์ฟจีนเซิร์ฟเวียดนามหรือว่าเซิร์ฟต่างๆเนี่ยพี่ปักค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขาเอา skin ใหม่ของเอเซนกาแล้วก็ยอนตามในคลิปนี้นะฮะสำหรับจอมยุทธจีนมีเอเซนกามียอนแล้วก็มีเอนเน็ต3 skin ไปใส่ใน Valor Pass season 30พี่เทียบของเซิร์ฟไทยนะเป็น season 30แต่เซิร์ฟไทยมันเป็นการหลอกคนดูอย่างหนึ่งฮะตอนนี้เนี่ย GM ได้เอาเอเซนกาเนี่ยมาทำการประกาศขายในการสุ่มฮะ ซึ่งกิจกรรมในการสุ่มก็นี่ไงทุกคนซามูไรก็กดเข้าไปเลย พอกดปุ๊บเนี่ยเราจะกลายเป็นปักคลิกป๊อปฮะ <laughs> แล้วมันจะโผล่หน้านี้พี่ต้องขออธิบายต่อนะฮะ GM ไทยเนี่ยพี่กลพี่เลนพี่โอ้พิสดารนะทุกคนเซิร์ฟอื่นเขาเอามาบางครั้งเอามาแจกหรือว่าเอามาขายใน Valor Pass 299 คูปอง529 579 คูปอง แต่เซิร์ฟไทยเอามาขายแยกฮะ แล้วทุกคนต่างสงสัยใช่ไหมว่าเอาพี่ปักแล้ว Valor Pass ของสิ้นเดือนนี้ล่ะที่กำลังจะมาใหม่มี skin ไหนบ้าง เดี๋ยวในคลิปหน้าพี่ปักจะมาบอกนะ ตอนนี้เนี่ยหลุด skin ใหม่ Valor Pass มาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง skin ของไทยเนี่ย Valor Pass มั่นใจได้เลยฮะยอนเอนเน็ตแล้วก็เอเซนการะดับจอมยุทธเนี่ยไม่น่าจะอยู่ใน Valor Pass หรือถ้าอยู่เนี่ยอาจจะอยู่แค่ skin ใด skin หนึ่งก็ได้ฮะ ถ้าเปิดมาเจอหน้านี้เนี่ยพี่ปั๊กขอแนะนำว่าให้เรากดแบบไม่ยอมรับไปนะฮะ หลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมพี่ปั๊กถึงกดว่าไม่ยอมรับดูคำนี้นะฮะ คุณมีโอกาสได้รับข่าวสารทางการตลาดผ่าน SMS อีเมล อีเมลเนี่ยจะไม่มีการจ่ายตังค์แต่อย่างใดแต่ SMS เนี่ยแน่นอนฮะมันมีการจ่ายตังค์ซึ่งก็แบบหลายคนสงสัยว่า SMS มันมาทางเราได้ยังไงใช่ไหม ถ้าเราเข้ารหัสกับ Facebook เนี่ย Facebook เหมือนจะขายรหัสหรือว่าขายตัวเบอร์โทรให้กับตัวเกม ROV นี่แหละทุกคน ROV ก็เลยสามารถติดต่อไปทางเบอร์โทรที่เราล็อกอินกับไอตัว Facebook ไว้ได้ แต่ถ้าคนที่ล็อกอิน Garena ไว้ปกติเบอร์เก่าก็ไม่น่าจะติดต่อได้นะฮะ โดยฉะนั้นถ้าให้พี่ปักบอกก็คือกดไม่ยอมรับไว้ก่อนเพราะพี่ปักมานำเสนอข่าวทุกวันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปยอมรับมันหรอก พอกดมาสู่หน้านี้นะฮะเลือกตัว skin หรือว่าเลือกฮีโร่ไปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าคุ้มที่สุดนะฮะพี่ปักต้องขอบอกว่าห้ามเลือกเพนเด็ดขาดเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเพนเนี่ยลดราคาเหลือเพียงแค่ 21,000 กว่าเหรียญทองมั้งทุกคนถูกมาก ซึ่งในอนาคตเนี่ย skin ใหม่ที่กำลังจะมาก็จะมี skin EVO ของตัวน้อง ตัวเซลิก้าด้วยนะฮะถ้าถามว่าพี่ปักเลือกตัวไหนคุ้มสุดพี่ไม่ค่อยเลือกฮีโร่นะฮีโร่เราสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญทองและพี่มีวิธีการหาด้วย โดยฉะนั้นเลือกอะไรที่มันเป็น skin น่าจะคุ้มสุดนะฮะทุกคน skin หน่อยอะคุ้มสุดปกติอะ เอาอันนี้ก็แล้วกัน <laughs> ปกติเป็นตัว main อย่างนี้ถ้าเรามาในหน้านี้นะทุกคนเราจะเห็นนะฮะว่าการสุ่มเนี่ยสุ่มเพื่อ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหครั้งที่9อ่ะพี่ว่ามีคนดวงน้อยมากถ้าถามว่าได้ฮีโร่หรือว่าได้ skin ทั้งหมดกี่ skin เนี่ยพี่ปักขอสรุปเลยว่าได้ทั้งหมดเนี่ย4 skin นะทุกคนก็มีเรียวมะที่ถือว่าคุ้มอันดับหนึ่งแล้วก็ skin ที่เราเลือกมาแล้วก็ skin นี้เปิดครบ6ครั้งเนี่ยรับฟรีไปเลยตัว skin เอเซนกาแล้วก็อีกหนึ่ง skin คือ skin heroic ถ้าให้พี่สรุปคือ skin นี้เนี่ยโคตรจะคุ้มนะครับการเล่นกิจกรรมเนี่ยง่ายมากเวลาเรากดเล่นที่หลังหัวหมาเดี๋ยวพี่ปักขอย่อหัวหมาแป๊บเดียวนะครับนี่หลังหัวหมามันจะมี9คูปองใช่ไหมพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคูปองมันก็จะเพิ่มจาก9เป็น19 4 9 29อะไรพวกนี้แหละเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่ที่ดวงนะฮะว่าเราจะได้เรียวมันที่เท่าไหร่แต่ว่าสิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยพี่ปักจำไม่ได้ว่าใช้ไปกี่คูปองเพราะว่าอีกหนึ่งรหัสพี่ปักลองเล่นแล้วนะฮะ กี่คูปองวะแต่พี่จำได้ว่ามันเพิ่มทีละ9 29 19 49อะไรแบบนี้เพิ่มไปเรื่อยๆเอาง่ายๆอ่ะมันไม่เกิน 1,000 คูปองหรอกถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะไม่เกินนะฮะทุกคนไม่กี่คูปองไม่กี่ร้อยคูปองไม่ถึง 1,000 ด้วยซ้ำมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อการแลก skin ไปทั้งหมดโดยฉะนั้นกิจกรรมนี้พี่ปักขอแปะคำคมเลยฮะว่าโคตรจะคุ้มโดยฉะนั้นทำการเล่นไปเลยฮะเราได้ skin มาเยอะและคุ้มกับเรียวมะด้วยนะครับแล้วนี่นะฮะพอเราสุ่ม skin ใหม่มาได้เอเซนกาเอฟเฟกต์ skin นี่เวลาเปิดตัวก็จะมีลักษณะแบบนี้นะทุกคนแล้วเราก็เข้าไปในตัวเกมนะสำหรับการตีของปกติจะเป็นเหมือนปลาอะไรไปอ่ะจอมแนวจอมยุทธส่วน skill ที่1ของเอเซนกาเนี่ยมันจะมีต้นไม้พุ่งขึ้นมาทุกคนเห็นสังเกตไหมแล้วเราก็จะกระโดดกระลอยขึ้นไปบนต้นไม้ skill ที่2เนี่ยจะเหมือนการทำให้ศัตรูเนี่ยแช่แข็งได้นะฮะถ้าจากภาพที่เห็นเนี่ยแล้วก็เป็นลูกกลมๆลูกบอลโบลิ่งอ่ะโบลิ่งไปชอบกินไข่แต่โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่อ่ะทุกคน <laughs> ใครได้ฟังเพลงนี้บ้าง ulti ของจอมยุทธเนี่ยจะปาไปแล้วออกเหมือนแนวพุ่มไม้หรือว่ายุทธจักรอาราสีภพสีชาติปาท้อสิบลี้อะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งเป็น skin แล้วก็ skill ที่พี่ต้องขอบอกว่าสวยมากนะฮะแล้วก็น่าจะรับได้เฉพาะในกิจกรรมเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้พี่ปักขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็พี่ปักต้องขอบอกอีกหนึ่งอย่างนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยตามภาพที่เราเห็นนะฮะกำลังจะมีการแข่งขันของประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นโปรลีกของไทยนั่นเองจะมีการแข่งขันตั้งแต่วันเสาร์ 12 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนไปเลยสิ้นสุดการแข่งขันมันจะมีการแจกโค้ดในวันนี้ด้วยโดยฉะนั้นกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ปักนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่ปักจะไปหาโค้ดมาแจกซึ่งโค้ดที่นำมาแจกเนี่ยมีโค้ดคูปองส่วนลดของ skin Legend ด้วยนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามไว้นะแจ้งเตือนไว้ด้วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับใครอยากออกคลิปหน้านี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ